ประเทศต้องชะลอตัวไปด้วย และส่งผลกระทบต่อการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตของไทย พร้อมเรียกร้องให้การเมืองในอนาคตอย่านำประโยชน์ของประชาชนไปเป็นประเด็นการเมืองอีก ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบุญตัน
กลายเป็นฝันที่พังทลายทันที กับความหวังที่ว่าประเทศไทยจะได้ยกระดับคุณภาพชีวิตด้านคมนาคมขนส่งให้มีความทันสมัย โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง ผ่านโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศ หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ให้กฎหมายกู้เงินดังกล่าว ขัดต่อรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะการกู้เงินของรัฐบาลมาใช้ในโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ ในมุมมองของนายอนุสรณ์ธรรมใจ นักเศรษฐศาสตร์ รู้สึกเสียดายกับโอกาสการพัฒนาด้านการคมนาคม ที่ต้องล่าช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้าน กับการเตรียมความพร้อมด้านการแข่งขันของเอกชนอย่างเท่าเทียม หลังเกิดประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการพัฒนาโครงสร้างด้านคมนาคมของไทย ถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดการพัฒนามาอย่างยาวนาน
ผลกระทบทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าก็จะทำให้โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ที่มีความจำเป็นต่อประเทศเนี่ยก็อาจจะล่าช้าออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินของศาลเนี่ย มันจะทำให้โครงการการลงทุนมันหยุดลงนะฮะ เพราะว่าโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะระบบราง และการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับระบบโลจิสติกเนี่ย มันมีความจำเป็นต่อประเทศอยู่แล้ว ก็คงจะ ทำให้มีผลต่อประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับ เพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยพอ ทำไป อย่างเต็มศักยภาพเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยง เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย โดยเฉพาะอินโดจีน นะ
แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าการกู้เงินเพื่อมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ต้องสิ้นสภาพไปในครั้งนี้ แต่ในความเห็นของนายอนุสรณ์ยังอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง ต้องนำโครงการเหล่านี้มาปัดฝุ่นใหม่ โดยผ่านงบประมาณที่ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาล พร้อมขอให้ฝ่ายการเมือง อย่านำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ และปากท้องของประชาชน ไปเป็นประเด็นทางการเมืองอีก
เพราะผมเชื่อว่ารัฐบาลที่ ที่จะ มาทำงานต่อเนี่ยก็คงต้องต้องผลักดันโครงการนี้ต่อ ก็ทำผ่านกระบวนการงบประมาณก็จบ ก็สามารถทำได้เลย มันก็จะมีการตรวจสอบถ่วงดุล และ ผู้คนทั่วไปอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะโปร่งใสกว่า เพราะมันต้องพอมันเป็นเงินงบประมาณเนี่ยมันต้องผ่านรัฐสภา ต้องมีหน่วยงานของรัฐอย่างสตงเข้าไปตรวจสอบ เราต้องอย่าอย่าเอา คล้ายๆเกมเกมทางด้านกฎหมายหรืออะไรเนี่ยมาต่อสู้กัน แล้วทำให้เกิดอุปสรรคต่อต่อการพัฒนาประเทศ นะ คือถ้าเห็นว่าโครงการ มันมีประโยชน์และมีความจำเป็นต่อประเทศก็ควรจะ สนับสนุน
แม้สิ่งที่ศาลและฝ่ายต่างๆมีความเป็นห่วงว่าประเทศไทยอาจยังไม่มีความพร้อมต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมดังที่เคยสะท้อนผ่านวาทกรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนที่ขอให้ประเทศไทยไม่มีถนนลูกรังก่อนจึงจะมีความพร้อมกับรถไฟความเร็วสูงและประเทศยังสามารถอยู่ได้ในปัจจุบันแต่หากหันมองไปดูในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวและเวียดนามซึ่งกำลังเริ่มต้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วทั้งๆที่ไทยอาจมีความพร้อมมากกว่าและเคยเป็นประเทศที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียน กาญจนาสมบุญตัน NBT News Focus